ว่ามันคาคอ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างผักพี่น้องเอ้ย
ล้างในไสยังบ่ได้ล้าง <laughs> ตอนนี้กำลัง
อันนี้ นี่ผักหอมนี่
หั่นเนาะพี่น้องเนาะ หั่นผักพี่น้อง หั่นเยื่อพี่น้องเอ้ย เยื่อน้ำข้าวปุ้น มื้อนี้จะมีป้าเลี้ยงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เพิ่นให้เลี้ยงข้าวปุ้นครอบครัวแล้วก็ทีมงานสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้กินดอก ยังหั่นผักหั่นเยื่ออยู่ตอนนี้ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกล มื้อนี้ครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตก ห้ามดอกมะม่วงมะม่วง
บรรยากาศเป็นสีหนาวๆ ครึ้มๆ
บรรยากาศคือสีเงาๆ พี่น้อง เงาๆ เพราะว่ามันครึ้มเด้ บรรยากาศเหงา แต่น้องนัดบ่เหงาเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจที่ได้กินกันขนมจีนพี่น้อง ดีใจที่ได้กินข้าวปุ้น
ว่าจะว่าที่หนึ่ง
กิน กิน
กินบ่
ผมแม่ม่านนะกินเนาะ
เอาบ่ม่านบ่กินบ่
บ่
สวัสดีพี่น้อง
บ่ม่านแล้วบ่กิน
ม่านยากยากเลย
กินซ่างก็บ่แล้ว กินเสือก็บ่อิ่มได้แม่ม่าน
เนี่ยเบิ่งเบิ่งหันเด็ด อันนี้ซอยบ่
เออ พากันมีน้ำใจก็ซอย
ซอยแล้วอยากเด้ เด็ดใส่หม้อซะก่อน เอาลำให้เมียเจียมไปปลูก เป็นหากับมี เออ
เป็นลาบ
ปลาตะ คือสิเอาหลายแต่ว่า
ก็หลายคนเนาะ
อันนั้นเด้ หมากถั่วงอกอีกเด้
เอาจักหน่อยก่อน
เออ หมากถั่วให้เข้ามาให้แล้วยังบ่ได้เอามา เพิ่นมาเอามาจะไปปลูก
บ่ตายเป็นตากล้องให้เฮาก็จะคือกึกเนี่ยพี่น้องเอ้ย นั่งเซ้ยอยู่
เอาเบิ่งสิอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเกอ
เบิ่งยัง
เบิ่งน้ำหั่นของอัน
เบิ่งกล้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าก็ย้านมันสั่น
<laughs> บอกว่าเสียงลำโพงเสียงในมือ
ฮ้วยคันเว้ามันก็ติงไปนำแหละเนาะ <laughs> ขนาดหัวก็ยังติง
รุดมือไว้บ่ให้ติง
อืม
คือมันก็ฝนสิตกหึมันก็บ่ตกเนาะ เนาะเดี๋ยว
อากาศเป็นครึ้มๆเนาะ
แม่นคือ
จักหน่อยสิไปเก็บเครื่อง ซักเครื่องแต่วานพู้น
อืม
สั่งไปทางใดล่ะสั่ง
ไปอาบน้ำ
โอ้
อาบน้ำมากาศร้อน
เอาข้าวใส่ตัวนี้ก่อนน้ำเด้อไปครัวเด้อ
สั่งไปอาบน้ำสั่ง เทพื้นวันเละไปทางใด ไหวไหม
เมื่อย
ไหวบ่
บ่ไหวก็ต้องไหวแหละ
ดีนะพ่อใหญ่จ่อย้ก็ซอยเนาะขอเนย
โอ ย
ซอยกันพี่น้อง
หนักกว่านี้เราก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
อืม เทเฮือนจังนั้นจักมื้อน่ะ
หึ
เทเฮือนจัง มื้อเดียวบ่
มื้อเดียว
อืม
นี่ก็บ่เกินมื้ออื่นเนาะ
คันสานไม้แล้วก็แล้ว ยัน มันหลายอย่างเดะ ต้องปรับพื้น
แม่
สานตาข่าย
ประมาณ 2-3 มื้อ
เอาดินเข้าไปโรยแล้วก็ใส่น้ำ
อืม
ทุกขั้นตอนมันต้องมีเวลาของมัน
แม่ มันเอาเลยนะมากมากผักหอมอันนี้กินกับข้าวปุ้นนะสุดยอดเลยนี่ มีกะปิบักพริกดิบนี่ปลาโธ่ น้ำลายแตกเลยพี่น้อง
กะปิบ่มี กะปิมากันเด้อลมเด้อ ปีมาเด้อ
มีกะปิเอาหายกันเลย
คิดว่าแม่ตัวนี้
เด้
อืม เพิ่นแม่น้องอาเนยเพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดสูตรบ่ได้ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
สูตรอยู่กรุงเทพเขาบ่เฮ็ดนะบ่ได้ใส่ปลาแดกพี่น้อง <laughs> แม่น
ก็คงเห็ดหน่อยๆนี้
มันจางกับน้ำปลาลงจางกับน้ำปลาลงบ่ได้ใส่ปลาแดก
มาดูไฟอันนั้นไฟ
แต่ว่า
เอาเบิดนี่ล่ะ
เราก็บ่เคยเฮ็ดเนาะเฮ็ดแบบอยู่กรุงเทพเขาก็ เฮ็ดกินแบบนี้
บ่ได้ใส่ปลาแดกหรือว่าปลาร้าพี่น้องเอ้ย
บ่ใส่ปลาร้า ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวล่ะพี่น้อง
อย่าหั่นปีได้ป่ะ
1 ปีบ่
แม่น
โอ้
อันนี้คือหมักถั่วงอกพี่น้อง
บ่แม่นอัน
เดี๋ยวสิล่าง ล่างอย่างละอย่างแยกออก
ถั่วงอก
ใส่กระซ้ำเนาะ
โอ้ยบ่ทันพ่อ
เจ้าบ่ฉีกถุงมันออกเลย อือ
ลมเย็นสวย
โอ้ ลมเย็นเย็นพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เบอะแนวหน้าด้วย จ๊ะเอ๋
อีหยัง
เป็นไม้เนี่ย
<laughs> สวยจังเลย
ทางไหนเฮ้ย มันออกแล้ว
ไม้ในขี้ซบนี่ถ่านไฟ
อ้ายสวยจังเลย
ไม่บอกให้มัน
อันนี้จะว่าแม่ครัวพี่น้องเอ้ยดำไปเบิดเลยกระโต
มือกระดำใบถ่านไผ่
อืม หยังอันนี้
ใช่แต่โดนมันคือมันยัง
เออใบมะกรูด
ใบมะกรูดเขาใส่ใบมะกรูดมันจะหอม ใช่แต่โดนเลย
เอาเนยเบิ่งเด้อไผของนะเอาเนยเบิ่ง
ตอนนี้กำลังหั่นปีพี่น้องเอ้ย หมากปีบ้านเราเอิ้น
กำลังหั่นปีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เด้อ บ่มี แต่ว่าเบิด
เขาเห็นไอ้อุ้ยหั่นคือปิ่นไปปิ่นมา เราหั่นหอมๆเนาะเนาะ เราเฮ็ดเป็นเปียงเออๆเราเฮ็ดเป็นน้อยๆนะ
แถวนั้นเด้แถวลาน
นี่เหรอ บ่เบิดนะเนาะ เมื่อกี้หา
ว่า
นี่ตอนนี้
แม่บอนั้นกระเข่งจะผายพอนะ
กำลังหั่นปีพี่น้องเอ้ย
คือก็กะปินะเข่งจะผ่าพอใหญ่นะ ไปโคตรเบิง
โอ้
ไปเบิ่งด้วยลุงตอนนั้นเขาก็เห็น เข่งจะผ่าพ่อใหญ่
แม่น้องอเนยก็เป็นผู้เด็ดหอม
เอาเลยเอาไปอะไร
ขอโทษขออภัยพี่น้องปวดขาก็นั่งเหยียดไปเลย
อืม
อัน
อืม
มะม่วงไว้แหละ
อืม
ว่าสิก็เจ็บบ้านคือมานางเคยเลย
ก็จะแซ่บเนาะสนี่ แซ่บไหมละ
ปากเป็นไงเนาะกูเอากู
อืม
พี่น้องเอ้ย จักผู้ใดก้อยแจ่วไว้แซ่บแซ่บนี่
ได้เจอนะ เอาขวดนะ
มาเบิ่งน้องนัดหั่นเจ้าขี้เมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> กล้ามจะครึ่ง
มีดบ่ค่อยคมอยากได้มีดดำดำนะ
เบิ่งสิไปซอย นี่รับมีดใหม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดบาด
คักคัก
เห็นอยู่บ่
คักแฮง
เจ๊ เห็นอยู่บ่
ขึ้นมา
มามาสิไปเอาใหายไป
อืม
มันบอกบ่มีจ้ะ ไปอ่ะบ่ได้ทำให้ยาทิมเด้อกากมันเด้อ มาได้สะลงไป
ถ้าแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปปลูก
เออเป็นหาเป็นหาจ้ะ
นี่แม่จะหายบ่ฮู้ว่าสิหายบ่
มีหยังเนาะสิหายเนาะ มาเบิ่งมาส้มพี่น้อง
เสือเนี่ยพี่น้องบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นมักนุ่งเสื้อกีฬาเฮาก็เลยเอาเสื้อกีฬามาฝากเบิ่งดู
อื
มือบายปีบ่จัก
ปลายปี
ยับมาทางนี้ยับมาทางนี้
พี่น้อง
โอ้ว่าสิใส่ได้หรือบ่ ส่วนของเฮากับตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาก็มักใส่คือกัน
อืม
เป็นไดโอเคอยู่บ่
พอดี
บ่แม่นว่าแต่วันวาเลนไทน์พี่น้องเอ้ยบ่มี14กะมื้อนี่กะ17นี่กะสะพายได้นะพี่น้องเนาะ
อื
อันนี้คือของขวัญเอาให้
ม
บ่หาแต่วันวาเลนไทน์ก็ได้
อ๋อ
งามงามพี่น้องเอ้ย
งามอยู่บ่
พอบ่าวต่ายมักใส่เสื้อสีขาวเนาะ
แม่เห็นเพิ่นใส่เสื้อสีขาวเลยคือว่า
คือ
แบบว่าคือนะก็เลยเอาสีขาว
อื ม
ยันว่าคือพี่บ้า
ขาวสกปรกก็บ่ไหวแล้วเนาะ
คืออีดอกเพิ่นว่าคือพี่บ้าเพิ่นว่า
เอาให้เพิ่นตัวหนึ่งสุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่แพงดอกพี่น้อง สุดหนึ่ง25,000 กีบพี่น้องเอ้ย
อื
ก็ขอบคุณอันผู้ซื้อของให้พ่อพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องหนบบ่ต้องหนบบ่ต้องหนบสิแก่ บ่ต้องหนบดอกสิแก่ไว้
คนเฮาก็ต้องหนบเลยเนาะพี่น้องเพื่อมารยาท
อืม
เพื่อมารยาทก็ต้องหนบแหละ
ยันเถาไว้นะพี่น้องเนาะ
อืมบ่เฒ่าดอก
พี่น้องจะได้คลิปนี้เขาก็ขออำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดได้อพี่น้องจากนั้นเราก็จะได้เห็ดต่ออีกพี่น้องยังบ่แล้วสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี